สร้างสมดุลในทุกมิติต่างๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญ ภายใต้บรรทัดฐานใหม่นะคะ New Normal กับแนวความคิดในปีนี้นะคะ ก็คือพลังงานวิจัยสู่ยุคใหม่แห่งอนาคตค่ะ Empowering the next for the future ค่ะ และแน่นอนวันนี้นะคะเราจัดงานในรูปแบบทั้งออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะคะ สามารถรับชมได้ผ่านทางระบบ Zoom หรือจะเข้าไปรับชมการถ่ายทอดสดค่ะ ผ่านทาง Facebook นะคะของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ Facebook Live คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย และถ้าเกิดเข้าไปแล้วให้กำลังใจคณะผู้จัดงานก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับการถ่ายทอดงานในวันนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะลำดับแรกในวันนี้ดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านรับชมนะคะเรื่องราวที่มาและภาพรวมของการจัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2564 Thailand Research Expo 2021 ผ่านวีดิทัศน์ชุดนี้ขอเชิญรับชมค่ะ
ในโลกปัจจุบัน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือเทคโนโลยี disruption ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกแบบก้าวกระโดด และสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลต่อระบบทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย รวมทั้งในภาคการผลิต ภาคการเกษตร อุตสาหกรรม บริการ การค้า และการลงทุน ล้วนได้รับผลกระทบต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ การวิจัยและนวัตกรรม รวมถึงเทคโนโลยี จึงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในด้านต่างๆ เพิ่มทักษะแห่งอนาคต พร้อมรับมือกับโลกในศตวรรษที่ 21 ก้าวสู่ยุคเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยวิจัยและนวัตกรรม ขับเคลื่อนโลกในทุกมิติ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช.กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ ได้จัดงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2564 Thailand Research Expo 2021 อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 โดยมีเป้าหมายให้เกิดกลไกผลักดัน และขับเคลื่อนงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ และเป็นส่วนสำคัญในการร่วมคลี่คลายปัญหาในระดับประเทศ ภายใต้แนวคิด วิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยในปีนี้การจัดงานมีผลงานวิจัยและนวัตกรรม จากหน่วยงานในระบบวิจัยทั่วประเทศ ร่วมนำเสนอมากกว่า 500 ผลงาน โดยแบ่งออกเป็น 7 ธีม ดังนี้ 1. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนากำลังคนและสถาบันความรู้ ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรม เกี่ยวกับการสร้างระบบผลิต และพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ การสร้างกำลังคนในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิต การพัฒนาและใช้โครงสร้างพื้นฐานทางการวิจัย และระบบนิเวศด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมของประเทศ 2. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ท้าทายของสังคมและสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับโจทย์ท้าทายด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงาน เกษตรและอาหาร สังคมสูงวัย สังคมคุณภาพและความมั่นคง 3. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับการยกระดับความสามารถการแข่งขัน และวางรากฐานทางเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมเป้าหมาย การสร้างและยกระดับศักยภาพวิสาหกิจเริ่มต้น สตาร์ทอัพ พัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม และพื้นที่เศรษฐกิจนวัตกรรม ระเบียงเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพและบริการ เศรษฐกิจดิจิทัลและข้อมูล ระบบโลจิสติกส์ การบริการมูลค่าสูง การท่องเที่ยว 4. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่และลดความเหลื่อมล้ำ ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับนวัตกรรมสำหรับเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรม การขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ เมืองน่าอยู่ และการกระจายศูนย์กลางความเจริญ 5. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์โรคอุบัติใหม่ ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับนวัตกรรมการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 ทั้งการควบคุม ป้องกันและรักษาโรค อาทิ ชุดตรวจวินิจฉัย อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์ป้องกัน และวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ การพัฒนาระบบ IT AI เพื่อนำเทคโนโลยีมาสนับสนุน ทั้งการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนสนับสนุนการใช้ชีวิตในสมดุลวิถีใหม่ งานวิจัยด้านสังคม และการศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 6. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อน BCG Model ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy 7. งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ครอบคลุมงานวิจัยและนวัตกรรมในประเด็นกิจกรรมที่สหประชาชาติประเทศไทยให้ความสำคัญเป็นพิเศษ อาทิ ในเป้าหมายข้อ 8.3 การสนับสนุนธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและนวัตกรรมโดยเยาวชน ข้อ 13.2 ยุทธศาสตร์เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ข้อ 17.1 การเป็นพันธมิตรกับภาคเอกชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นต้น ความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในสถานการณ์ต่างๆของประเทศ กลไกจากผลสำเร็จของงานวิจัยและนวัตกรรมที่เข้ามาร่วมคลี่คลายปัญหาจึงเป็น พลังแห่งงานวิจัย พลังสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อให้ผลงานวิจัยและนวัตกรรมถูกนำไปใช้ประโยชน์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เดินหน้า ก้าวทันโลกในปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศบรรลุเป้าหมายสู่การเป็นประเทศไทยยุคใหม่ ด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างสรรค์งานวิจัยเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ยุคใหม่แห่งอนาคต
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เป็นการนำเสนอนะครับแผนยุทธศาสตร์แห่งชาตินะครับในการไปสู่คำว่ามั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ